สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันนี้น้องลิลลี่ก็ยังไม่นอนนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะ มาทำไปด้วยกันค่ะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะก็ได้ burn นะคะ น้องลิลลี่กินเกี๊ยวซ่าอยู่ค่ะ กับมะม่วงนะคะ วอร์มร่างกายก่อนค่ะ มาสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ มาค่ะ เอาวางไว้เถอะ พี่ลียา กินนมอยู่ข้างๆแม่กาวค่ะ ท่าละ20ครั้งละกันนะคะ
กินนมด้วย
ท่าละ20นะคะ ทำวนไปนะคะ ดัมเบลอยากออกอีกแล้ว อยากออกด้วยเหรอคะ ทำไมหนูไม่กินเกี๊ยวซ่าหนู ฮะ โอเค แม่ลูกอ่อนนะคะเลี้ยงลูกไปด้วยนะก็ควรไปนะคะ วันละนิดวันละหน่อยก็ได้เบิร์นไขมัน จ๋า หนูรอแม่ก่อนได้ไหม อ่ะ ไม่เอาเหรอไม่รอเหรอ ทำไมอ่ะ เห็นตัวน้อยๆอุ้มนานก็เมื่อยมืออยู่จ้ะ ค่ะ เพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็ง